โดยใช้อะไรอะใช้มีดขูดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมดต้องอ่านหนังสืออ่ะ นี่อะไรอ่ะ
มันก็เตรียมนอนไม่กินนมอ่ะ
โอ้โหอ่านให้ป้าฟังสิ นั่งมันกระโถนเนี่ย อ่านมันกระโถนอ่านหนังสือเหรอ
ไม่มีอะไรมานั่ง
เฮ้ยกระโถนมันนั่งเก้าอี้น้องเหรอตายละ
เขาว่าอะไรนะ
อ่านให้ป้าฟังสิ
อ๋อเมทิลีนเหมือนแอลกอฮอล์เงี้ยเหรอ ไม่ค่ะอีกไม่เจอหรอกนะ
กา ดู งู ลา ดู
อ๋อ
งู
อ๋อ
งู ดู กา
อ๋อ
นู ป๊าป๊าเอาเร็วๆไหม
อ๋อ โอเค
กาดู
หน้าหน้าดำจัง
ลา กาดูลา
กาทูล่า
ยากจัง
อ่านให้ป้าฟัง
โอเค เอ้ย กา พา ลา มา หา ตา
อืมหาหาตา
อืม
นะพอนะ
กา ลา งู กา ลา งู
อืม
ลา
ทำอะไรเห็นนี่
ลา ลา
อืมน้องให้ก็โถกระโถน
ลา ลา งู